ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 20 เมษายน 2565 ข้าวหอมมะลิปี 6465 จังหวัดสุรินทร์ 12,700 ถึง 13,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 12,300 ถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 12,000 ถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 12,100 ถึง 13,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 65 จังหวัดนครสวรรค์ 8,400 ถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 8,400 ถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 8,500 ถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 8,700 ถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 8,600 ถึง 8,700 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 65 จังหวัดสุพรรณบุรี 11,000 ถึง 11,100 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,900 ถึง 10,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 จังหวัดขอนแก่น 9,000 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 8,800 ถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,000 ถึง 9,200 บาทต่อตันจ้า หมายเหตุราคาข้าวเปลือกความชื้น 15%หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย